ว้าว โอ้วันนี้แต่งตัวเต็มสูตรเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ ใช่
แหมจะมาไหว้งามเหมือนนางสาวไทยตอนขับรถได้ยังไงอะ
<laughs>
แหมปล่อยมือสองข้างไม่ธรรมดา
อ่า เออ
โอ้โหอ่ะตอนนี้จะไปไหนเนี่ย
เออ
จะพาผมไปไหน
วันนี้เราจะไปนัดรับ มีนัดมีนัด
อืม
เออ ไปนัดรับต้นไม้อีกแล้วทุกคน
เฮ้ยดูดูดูโอ้ นี่แอดน้อยมานัดเจอกันที่ปั๊มเลยเหรอ
อ่านี่น้องเขาอยู่ตรงนั้น
แหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวสักพักรอชมเรื่องเรื่องนี้คือท่านนัดซื้อต้นกล้วย
เฮ้ยท่านก็ท่าน ใช่เดี๋ยวต่อตรงนี้ท่านก็จะมองไม่เห็นปะ
อืม ไม่ทำไมไม่ไปจอดตรงนู้นอ่ะ
ไม่เป็นไร มันไม่มีที่จอด
อืม โอ้โห นี่อะไรเขาเรียกกล้วย กล้วยตานีแน่เลยนะ
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยว
นะ
หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
ใช่ไหม โอ้โหใบลายเลย
ใช่แล้วอันนี้คือกล้วยตานีนะทุกคน
อ่านี้มาเข้าหลบมุมเลยวิวสวยด้วย
เฮ้ยนี่
สรุปแล้ววันนี้ท่านนัดซื้อมาไปเจอกันที่ไหนอะ
นี่มุมนี้เลย มุมนี้เลย ฮะ
เอฟ ใน Facebook เหรอในเพจ
อ่าใช่ก็เป็นเพื่อนในเฟซนี่แหละ
อ่า
อ่ะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้นะพูดถึงอดีตก่อนแล้วกัน
อืม อืม
อดีตถ้าเป็นไซส์อย่างนี้นะ
อืม
ก็น่าจะต้องมีถ้าเป็นตานีนะตานีด่างนะ
อืม
ไซส์นี้ก็ต้องมีราคาหมื่น up ขึ้นไปอะ
เมื่อก่อนเนาะ
เมื่อก่อนใช่ตอนที่แบบว่า
หมื่นหนึ่งสองหมื่นห้านี่แหละเคยจำได้
กระแสกำลังดีๆอ่ะเออหนึ่งถึงสองหมื่น up ยังไงต้องมี
อืม อือฮึ
ใช่ แต่ว่า
อันนี้เรียกกล้วยตานีด่างใช่ไหม
ใช่ตานีด่าง
อืม
เออสวย
แต่นี่ก็คือได้ได้ด่างอยู่
มีทั้งด่างอ่าด่างขาวแล้ว green on green เนี่ยเห็นไหม
อืม
เขียวในเขียว แต่อันนี้เป็นตัดสดนะ
ตัดสดเลย
เป็นราคาตัดสดซึ่งเป็นราคาที่พิเศษมากๆให้ท่านทายว่าได้มาเท่าไหร่
เท่าไหร่ พันเดียว
ไม่ใช่
ถ้าแพงกว่านั้นนี่
ต่ำกว่านั้น
เออ งั้นเจ็ดร้อย
ต่ำกว่าพัน สูงกว่านั้น
โอ้สูงกว่าเจ็ดร้อยเหรอ
ใช่
แปดร้อยไป
อีกนิดนึง
เก้าร้อย
อีกนิดเดียว
เก้าร้อยห้าสิบ
อีกนิดเดียว
แปดร้อยห้าสิบ
พอ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอ้นี่ซื้อเพราะราคาสวยด้วยนะ
อืม
เก้าเก้าเก้า อ่าเก้าเก้าเก้าแต่ต้องบอกว่าอันนี้คือราคาตัดสดนะแต่ถ้าเป็นที่แบบชำแล้วเนี่ยมันก็อาจจะพันขึ้นไป
อืม อืม
อ่าพันสองพันสามพันสี่พันห้าก็แล้วแต่ขนาดไซส์เนาะแต่อันนี้เป็นตัดสดแล้วที่สำคัญไซส์คือ สี่สิบเซน
อืม
อ่าน่าจะประมาณสี่สิบเซนก็คือประมาณฟุตกว่าๆอ่าก็คือเป็นไซส์ที่แบบว่าพร้อมพร้อมปลูกก็แหละ
อืม
อ่าไซส์พร้อมปลูกเลย อันนี้เป็นตัดสดแล้วน้องเขาก็เอา อ่าใส่ชำมาให้นะคะชำดินมาให้ อันนี้น่าจะเป็นดินใบก้ามปูกับมะพร้าวสับอะไรแบบนี้เนาะนี่เลย
แล้วทีนี้ตัดสดเนี่ย
อ่า
เมื่อก่อนนี่ถ้าเกิดเป็นฟาริด้าหรืออะไรเนี่ยก็เลี้ยงยากเหมือนกันนะ
ฟลอริดา โอ้โหฟลอริดาจะแพงกว่านี้
ถ้าตัดสดอะ เขาบอกตัดสดนี่
ฟลอริดาจะแพงกว่านี้ แต่ว่าแล้วมันก็จะเลี้ยงยากด้วยนะ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็จะเลี้ยงยากสำหรับใครที่แบบว่าไม่เคย ไม่เคยมีประสบการณ์ในการซื้อไม้ตัดสด หรือว่าปลูกไม้ตัดสดอ่ะ ก็อาจจะมีเสียวๆนิดนึง ก็ซื้อทีเดียวก็ซื้อตอนชำมาเลยก็ได้
อืม
แต่ว่าเรามีประสบการณ์จากการปลูกกล้วยที่ทดลองปลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย กล้วย กล้วยเขียว กล้วยอะไร คือกล้วยปกตินี่แหละ
อืม ท่านเคยตัดมาแล้วแหละ
เนาะ ใช่ เคยตัดมาปลูกแล้วทุก
อืม
ทุก ทุกดิน ทดลองปลูกในทุกดิน
อือฮึ
ทุกต้นคือตัดสดหมดเลยนะแต่ปรากฏว่ามันก็รอดทุกต้นไง
อืม
เออ มันก็รอดทุกต้น เราก็เลยแบบว่า เออ ต่อให้เป็นตัดสดเราก็ไม่วอรี่เนาะ เพราะว่าเรา เรามีประสบการณ์ในการปลูกแล้วอ่ะ อืม แต่ถ้า ถ้าใครไม่มั่นใจก็ซื้อแบบว่าชำแล้วดีกว่า แต่ว่าถ้าจะประหยัดนะคะ
ก็ต้องไปลุ้น
ประหยัดเนาะ สบายกระเป๋า ราคาถูกๆเนาะ
อือฮึ
ก็ซื้อแบบตัดสดก็ได้ อืม นี่เลย ซึ่งราคากล้วยด่างณปัจจุบันนะ มันก็เหมือนไม้ด่างทั่วไปแหละ ก็คือมันก็ปรับตัวลงตามปกติอะแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอะ
อืม
คือถ้าชอบอะ ถ้าชอบ ถ้าอยากได้อะ ก็ซื้อ
อือฮึ
เนาะ ชอบถ้าอยากได้ก็ซื้อ เพราะว่ามันก็เป็นความตั้งใจอะ ก็คืออยากจะมี อยากจะมีกล้วยด่างเนาะ
หนักเหมือนกันนะ
เออ ก็อยากจะมีกล้วยด่างหลายๆสายพันธุ์
สักต้นนั่นแหละอืม
เออเพราะว่าตอนที่เรา ตอนที่มันพีคๆอ่ะ เราได้แค่มองไง
ใช่
แล้วมันสวยอ่ะ มันสวยจริงๆ เพราะว่าแดงอินโดอ่ะ ที่เอามาปลูกตอนเนี้ย โอ้โห กำลังโตสวยมาก
อันนี้
ต้นนี้ก็เป็นตานีด่าง
อืม
มันก็
ตัว
มันก็สวย
ตัวนั้นท่านได้มาแบบตัดสดเหมือนกันไหม?
อันไหนอะ
แดงอินโด
แดงอินโดชำแล้ว
อ๋อ
เออ แดงอินโดชำแล้ว โตไวมาก
งั้นเดี๋ยวตัวนี้เราก็ต้องไปลุ้นกัน
อันนี้อ่ะ ถ้าเอาไปไม่ต้องไป worry เขาชำมาให้เราแล้ว
อือฮึ
เราก็แค่ไปวางในที่ร่มอากาศถ่ายเทแค่นั้น
อ๋อ ตัดสดก็จริง อันนี้เขาชามมาประมาณสักสักนานไหมเขาว่าไง?
ใช่ ชำมาเมื่อกี้
อ๋อ
<laughs> ตัดแล้วก็ชำมาให้เลย
มันก็เรียกว่าตัดสดเลยนะ
ใช่ เรียกว่าตัดสดเลย
แล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนั่นแหละ
อืม
แล้วนี่มี มี มีมาสามใบ อันนี้กำลังออกใหม่
อันนี้ใบแรก
ฮะ ใบแรกเหรอ?
อันนี้ใบแรกเลย
โอ้โฮจิ๋วเดียว
อันนี้ใบล่าสุด
อ๋อ
อันนี้ใบล่าสุด อ่า อันนี้ใบที่สอง ใบที่สาม
อือฮึ
อืม มันก็ถือว่าโอเค ถ้ามี ถ้าไซส์มาประมาณนี้ มันโอกาสรอดมันก็
โอกาสลาย ลายมันจะเพิ่มขึ้นไปไม่ได้ไหม?
มันก็ค่อนข้างสูง มีโอกาสหมด
ก็ไปลุ้นเอา
ใช่ มีโอกาสหมดแหละ ไปลุ้นเอา
แต่ว่าลายมันก็โอเคนะ เนี่ยมันมันขึ้นมันขึ้นก้านเลยนะ
อ่า ลายก็โอเค ใช่
โอ้โฮ ลาย ลายก็ขึ้นก้านว่ะมีลุ้นว่ะ
มันคือถ้าเป็นไม้ด่างไม่ว่าจะชนิดไหนนะ มันคือการลุ้นทั้งนั้นเลย
อืม อือฮึ
มันมีโอกาสเขียว ด่างหรือเผือกก็ได้
อืม
มีโอกาสหมดแหละ มันคือเสน่ห์ไม้ด่างไง
นี่ไง
เออ มันคือเสน่ห์ไง ซึ่งเราไปกำหนดกะเกณฑ์อะไรไม่ได้เลย
อือฮึ
หน้าที่เรามีอย่างเดียวคือเลี้ยงยังไงก็ได้อย่าให้ตายแค่นั้นแหละ
อือฮึ
อืม เพราะถ้า เพราะถ้าเขายังเติบโตไปเรื่อยๆนะ ต่อให้เขาด่างน้อย แต่รุ่นลูกเขาอะก็อาจจะด่างเยอะก็ได้
อือฮึ
เออ
ก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็เป็นเสน่ห์ของไม้ด่าง
ถูกต้อง
ง่ายๆตอนนี้แอดน้อยพยายามจะเก็บเทพทุกตัว
ก็พยายาม
ตัวไหนที่ถูกนะ เราจะจับเข้ามาทุกตัวในคลิป
ถูกต้อง ถูกต้อง
เราจะมีให้ได้ จะมีให้ครบอ่ะ
อ่ะ ถามว่า ถามว่าหวังอะไร
อืม
หวังว่าจะทำกำไรไหม
อืม
คือมันก็มีหวังเล็กๆแหละแต่อย่างแรกคือ
อืม
คือเราชอบแล้วไง
อือฮึ
เราชอบเราก็อยากปลูกอะ ต้นไหนที่เราอยากได้มานานแล้วอะ
อืม
แล้วมาถึงจังหวะที่เรามีโอกาสเนี้ย
อือฮึ อืม
เออ เราก็มีกำลังซื้อโดยที่แบบว่าไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ซื้อเก็บก็ได้ คือหาความสุขให้ตัวเอง อันดับแรกคือปลูกแล้วต้อง
อือฮึ
อันดับแรกต้องอยากปลูกเขาก่อน อยากปลูกเพราะอะไร อยากปลูกเพราะว่าเราชอบ
อือฮึ
ปลูกแล้วเรามีความสุข อันนั้นคือกำไรชีวิตไปละ
ใช่
ส่วนอนาคตอะ ถ้าเขาเติบโตแล้วออกหน่อออกอะไรมาเงี้ย
อืม
เออ ได้แบ่งปันได้อะไรเงี้ย มันก็คือผลพลอยได้ไง อืม นั่นแหละ
อย่างอย่างน้อยมันก็เป็นที่ตัวกระแสแรงสมัยก่อนนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ราคาแพงๆเราซื้อไม่ไหว
ใช่
อยากจะมีประดับสวนน่ะเป็นไปได้ยากมาก
<chuckles>
วันนี้มีโอกาสเก็บแต่ละตัวเนาะที่ได้มานี่สุดยอดนะ
ใช่ สุดยอด คือ คือยังไม่คิดเลยว่า เฮ้ย กูจะมีโอกาสได้ปลูกแดงอินโดเหรอวะ
อืม
กูจะมีโอกาสได้ปลูกตานีด่างหรือวะ เพราะตานีเนี่ย
อืม
โอ้โห ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนๆนะ
อืม
บุกป่าฝ่าดงเข้าป่าสวนป้าสวนย่าสวนยาย ไปหามาไปขุดมาปลูก
อืม ไปเจอ
สรุปมีแต่ด่างเทียม
ด่างเทียมทั้งนั้น
ด่างมโนทั้งนั้น แต่เราก็ถือว่าเราได้ทดลองมือไง
โอ้ยตอนนั้นไอ้พวกเนี้ยที่ต้น ต้นใหญ่ๆนะ ต้น ต้นหลักแสนหมดเลยนะที่ออก
โอ้ใช่ใช่
สามแสน สี่แสน แปดแสนน่ะ
ใช่ ใช่
จนต้องไป ไป ไปค้นหาตามไร่ ใช่ไหม
<chuckles>
ของญาติของท่านเนี่ย
ขี่ ขี่ไล่ดูตามถนนอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นมันพีคมาก
ไอ้ตัวเนี้ย ถ้า ถ้าพีคใหม่ๆเดี๋ยวก็เจ็ดแปดหมื่นแสนเขาก็ซื้อกัน
ๆใช่
ช่วงเมื่อก่อนอ่ะแพง
อ่า คือตอนนั้นน่ะไม่ว่าต้นไหนต่อ คือให้มีความด่างอ่ะ มันมีราคาหมด อ่า แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ว่าไม่มีราคานะ
อืม
คือมันก็มีราคาที่คู่ควร
อือฮึ
อ่า มีราคาที่คู่ควร คือต้นไหนที่เราสามารถซื้อได้นั่นแหละเขาคู่ควรแล้ว
อือฮึ
ก็คือ คือคู่ควรราคานั้น เออนั่นแหละ
อืม
ก็ยังมี ยังเหลือ อ่า ที่อยาก อยากได้นะ ก็มีฟลอริดา
อืม
อ่า น้ำว้า
อืม
ว้าค่อมด่าง หรือว้าไอศครีมก็ได้นะ เออ คงจะประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวงวดหน้าฟาริด้า ถ้าเราเจอราคาได้ลักษณะนี้ถึงเอา
อ่า
ตอนนี้จะทยอยตามเก็บ
ใช่
แต่เก็บในราคาถูกเท่านั้น
ถูกต้อง อ่ะ
เกินพันไม่เล่น
ก็
เพราะซื้ออยู่แถวหลักร้อยหลักพันนี่แหละพอ
โอเค ใช่ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะเป็นการนัดรับเนาะ
อืม
ก็เหมือนคลิปกับเปิดตะกร้าไม้ด่างแหละ แต่วันนี้เรามานัดรับชนมือกันนะคะ
อืม
กับต้นนี้เลย กล้วยด่างนะคะ กล้วยตานีด่างจ้า ราคาไม่ถึงพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
ถูกมากๆเลย เออลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะ เมื่อกี้ลืมบอก
อืม
ราคาเนี้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะ
อืม
ถูกกว่าราคาเม็ดกล้วยตานีด่าง <laughs> ที่ซื้อมาเพาะกันอีกนะ
อ่า เมื่อก่อนแอดน้อยซื้อมา
ที่สำ ซื้อมาเพาะประมาณโอ้โหยี่สิบสามสิบเม็ดได้รวมถึงการเคลมด้วยนะ
เท่าไรตอนนั้นน่ะ?
แต่โชคดีเราอะซื้อมาในราคาที่ถูก
อืม
รวมๆแล้วอะหมดไปประมาณห้าร้อยกับกับเม็ดกล้วยด่างนะ เม็ดกล้วยตานีด่าง
เออ
แต่ว่าเพื่อนๆหลายคนอะหมดไปเป็นพัน
อะฮะ อืม
รอบละพันรอบละพันบางคนหมดไปเป็นหมื่นเลยนะกับกับซื้อเมล็ดมาเพาะแล้วก็ไม่ขึ้นสักเม็ด
เออ
บางคนเพาะขึ้นแต่ไม่ด่าง
อือฮึ
แต่วันนี้กับต้นนี้ไม่ถึงพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ด่างไปเลย ถึงบอกไงว่าเราอะชอบใช้เงินแก้ปัญหา
อือฮึ
จัดไปเลยเอาด่างไปเลยเนาะอ่ะโอเคเพียงแค่นี้แหละที่อยากจะบอก